สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าแมรี่จ้า
อาจ้ะหลังจากที่ว่าห่างหายไปหลายวันนะจ๊ะแมรี่ไม่รู้ว่าไปไหนมาไหนนะจ๊ะนี่
<laughs>
วันนี้มาทำอะไรให้กินน้อนี่
วันนี้จะผัดไอ้หมูใส่หน่อไม้จ้ะ นี่แมรี่ก็ลวนหมูให้สุกเลยเนาะจ้ะเนาะทีนี้ก็เอาไอ้ พริกแกงเหมือนเดิมมาเลยจ้ะนี่
วัตถุดิบของแมรี่ก็มีอะไรไม่มากนะจ๊ะก็ดูไปก็จะรู้
ใส่ไป
<laughs> ไม่ง่ายนะจ๊ะนี่
<laughs> แกงไม่ทำ ยุ่งยากเท่าไรดอกจ้ะ นี่ก็ผัดพริกกับหมูให้มันเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ
พริกแกงนี่ก็เป็นพริกแกงธรรมดาเด้อจ้ะนี่
แกง สุกที่แมรี่เอาทำเป็นพริกแกงนั่นก็แกงอย่างนี้จะยกเว้นหน่อไม้จะแมรี่จะเอาไอ้ แบบหน่อไม้ต้นน่ะแมรี่จะเอาแต่แค่กระเทียมกับพริกสดแดงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้นี่ก็ถ้าทำเป็นผัดๆแอนไอ้นี่ก็จะเอาเป็นพริกแกงนี่เลยจ้ะ แค่นี้ก็ ใส่น้ำปลาจ้า เดี๋ยวก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาพร้อมนี่เพราะว่าให้มันจะได้น้ำปลามันจะได้เข้ากับเนื้อหมูเนาะจ้ะเนาะมันจะได้มีรสชาติไปด้วยกันเลย ผงนัวจ้า ใส่2ช้อนจ้า อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะบางคนก็ชอบใส่มากมากกว่านี้ก็ได้จ้ะ แต่คนเขาถนัดกินใส่มากใส่น้อย คนให้เข้ากันจ้า อันนี้ก็ตามมาด้วยนี่เด้อจ้าหน่อไม้ดองของแมรี่จ้า
หน่อไม้ดองนี่ก็แมรี่ทำไปเองเลยเด้อจ้ะ
ใส่ลงไป วันนี้ทำบัดโฉบแห้งๆแมรี่ก็จะจัดไปจ้ะแบบผัดใส่กับหน่อไม้เฉยๆน่ะเนาะจ้ะเนาะไม่ใช่แบบทำแบบแกงนะจ้ะทำแบบผัดใส่หน่อไม้
ผัดกะเพราหมูนั่นแหละจ้ะแต่ว่าใส่หน่อไม้ดองนะจ๊ะ
<laughs> อะไรคะ ยังค่ะ ยังค่ะ อันนี้เดี๋ยวอุหน่อไม้ให้ตุกจักนิดเด้อจ้ะเด้อนี่พอหน่อไม้มาตุกก่อนจ้ะ
โอ้นี่
นี่ก็ตุกแล้วเด้อจ้ะเด้อนี่มะลิก็จะเอาใบตะเภาใส่จ้ะ ใส่ใบกะเพรา
ผัดกะเพราหมูหน่อไม้ดองโอ้กลิ่นหอมมาเลยจ้ะหอมหน่อไม้ดองนะจ๊ะ
<laughs> หมูกระทะมันร้อนนี่แมรี่ต้องเอาผ้ารองมัน หมูกระทะแบบนี้เขาไม่มีทำเป็นแบบไอ้ของกันร้อนให้จ้ะ อันนี้ก็ผัดกะเพราหมูหน่อไม้จ้ามากินข้าวกับแม่ลีเด้อจ้าเด้อนี่เจ็ดเลยเดี๋ยวจ้าเด้อนัวๆจ้า
มาจ้าวันนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อจ้านี่
สวัสดีค่ะ
มาจ้าวันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเด้อจ้านี่โอ้ดูครบองค์ประชุมเด้อจ้าวันนี้มาจ้าวันนี้มีเมนูอะไรดึงน้อนี่
อันนี้ก็ผัดไอ้หมูใส่หน่อไม้เลยจ้ะผัดไอ้กะเพราหมูใส่หน่อไม้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีผักต้มจ้ะมีผักทองกับมะเขือจ้ะนี่แล้วก็พริกปลาป่นเหมือนเดิมเลยจ้ะมาเด้อจ้ะมากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะเด้ออ้าว
มีสักทีนะ คู่อะไร
เราก็ต้นน่ะคือไอ้เราคือบอกว่าไม่บอกไม่รู้นั่น
สวัสดีจ้ามาจ้ะมากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะ
ฮัลโหลคุณอยากไปสอนหน่อย
วันนี้ก็เมนูผักต้มเหมือนเดิมแล้วก็มีเพิ่มเติมมาคือผัดกะเพราหมูใส่กับหน่อไม้ด้วยจ้ะ
มากินข้าวก็น้องแก้มเลยจ้า
เฮ็ดบ่เนาะ
ไปโรงพยาบาลก็แม่ค้าก็หลายขาถามว่าน้องแก้มเป็นใครนี่ร้านเท่ๆไหมนี่วะ
มันจะเป็นเด็กข้างบ้านใช่ไหม
มันไม่รู้ว่านะหนูเหมือนใครอ่ะ
เพราะว่าร้านมันลูกน้องสาวมันหน่อย
รู้นาตัวละคนมีแต่เดือนอายน้อยนางเนาะมาเด้อจ้ะเด้อใครยังมากินก็มากินผมๆกันจ้ะมานี่
ทำไมอันนี้ข้าวเม็ดอันนี้มันไม่เห็นแตกอ่ะ
เขาเพ่นะลูกเขากล้องเขากล้องลูกกินมันจะได้มีวิตามินอันนั้นเด่นวิตามิน
นี่ของแหละมันแตกทำไมมันไม่เห็นแตกอ่ะ
มันที่ผ่านแตกว่ามันไปแตกในท้อง
หนูเกี่ยวมันโดนละไม่ได้แตก
มันโดนหลายรอบแล้ว
จ้ะช่วงนี้กินข้าวค่ำก็นี่จะก็รอน้องแนนดานะจะไปทำงานกลับมาก็กว่าจะได้กินกันทำกับข้าวไว้รอ
แน่นค่ำก็ทุกวันจ้ะนี่
ทำไมมันมาขำจัง
ตัดเพลิน
แต่ตัดให้เร็วปลานี่
ไม่แล้วปลานั่นแล้วตอน 3:30
มาปะหอยดีนี่
ก็เลยมาสางปลานี่ไว้ก้อยอยู่ไกลกันก็เลยได้ตามมา
<laughs>
อันนี้ก็ช่วงจังหวะน้องนิ้งเลิกกลับมาพอดีเลยจ้ะ
เน่าเว้ย มะเขือนี่ มีเจ้าของมันได้
เดี๋ยวเจ้าของที่ทะเลาะกันอีก
เจ้าของไหนอะ ทะเลาะ
เจ้าของมะเขือไง
มันก็บอกไม่
ทะเลาะกับหนูเหรอ
ยายต้มมัน
ยายไง
ยายต้มมันแหละ มันไม่กล้าทะเลาะกับยาย
เดี๋ยวหนูต้มเอง
เนอะ อร่อยนะ
เหรอ
อืม อย่างนี้
กินแล้ว มันกินข้าวแบบมันเหมือนมัน
อะไรนั่น
ไม่ใช่ เคยต้มแล้วหนูแอบกินแล้ว ฟักทอง
ทำไมต้องแอบกินด้วยล่ะ
อ่ะ สามากินฟักทอง สาไปต้มก่อนนะ
ฟักทองแบบเนี้ย ตาไม่กระทอง จำไม่ได้อะ ไม่รู้ เดี๋ยวหนูกินมันคำแรกมันเหมือนมัน ก็เอาเข้าคืน
จับดี จับดี
ฟักทองนี่พี่โยก็ซื้อมาจากโรงพยาบาลด้วยจ้ะ จากร้านค้าโรงพยาบาลนั่นแหละจ้ะ ลืมไปว่ามีต้นหอมได้
กินดิบ ก็ไม่เอาชอบกิน
ชอบต้มจิ้มหวานดี
ไม่แม่นะ ใส่อันนี้
ใบชะ
ต้มแกง นี่ใส่
ใส่กะเพรา
นี่เขาชอบเลยใส่ ช่วงนี้ก็เห็นแม่ลี่ดึง ไม่เห็นดึงเลยจ้ะ เพื่อวันไหนถ้าแม่ลี่ไม่ค่อยอยู่ก็ไม่ค่อยได้กินหรอกจ้ะ เดี๋ยวมันตอนค่ำได้แล้ว
เวลาแอบกินเขาแหละ
แอบกินเขาแล้ว ไม่ใช่แอบกินเขาแล้ว ไม่กิน แต่ว่ากินอย่างอื่น แอบกินเขาจะกินยังไง ยายน่ะกินอย่างอื่นทีละนิดละหน่อย มันก็เลยหลายอย่างทีมันก็เป็นอิ่ม มากินเขาอีกเหลือมันโอ้ย ว่าจะเกิด
มาว่า
ยายแอบกิน หนูก็เลยแอบดูยายเนี่ย
หนูแอบกินน่ะ ตัวหนูเนี่ยมาจากโรงเรียนกินเลย เถียงไหม
ไม่ต้องเถียงกันดอก กินด้วยกันเนี่ยบอกมาเถอะ
บอกยายไม่กินเขา นั่น ไหนว่าเอานิดเดียว ยายถามว่านิดเดียวอ่ะ อยากกินหน่อไม้หมากหนัก แต่ว่าก็กลัวจะไอ้แบบพวกเขาน่ะเลยจ้ะเนี่ยนะ
ก็ดูไว้
แต่ว่าก็อร่อยอร่อย ไอ้หนึ่งพาเป็น ไอ้หนึ่งพาตายนะจ๊ะเนาะ
แม่เอาเนื้อนิ่มๆออก
เอาเนื้อนิ่ม
อะไรเนี่ยนิ่มๆ เม็ด
ๆ ก็กินเปลือกมันนี่
ชอบกินมันหนม
หนูมันทองเดี๋ยวมึงเป็นผมหนูยังเด็กหน่อยกินหลายยายมันลุงไม่ไหวเนี่ย
หน่อไม้ดองกับผัดหมูนี่ก็อร่อยกัน หน่อไม้ดองก็ของแม่ลีทำเองเลยจ้ะ ปลอดสารพิษ
หนูกินหน่อไม้ไม่ไหวเผ็ดเลย
เด็กๆ ได้ใส่
แกเลย
เผ็ด
ต้องจะหาย เขา
เป็นหลานป้ากับหลานเป็นลูกแม่เนี่ยยังไงก็กินเผ็ดไม่ได้
แม่
อยากกินได้กินได้ตัวเนี่ย มันเก่งกินไหวอ่ะ
ค่ะ อย่าเผ็ด
เอาใส่มาเลย
อาจจะเผ็ดแต่จะหาเป็นแต่ก็เผ็ดก็ให้รู้เจอของที่ชอบแหละ
เนาะ ผัดกะเพราหมูไม่ชอบไหม
พ่อ หนูกินหน่อไม้ไปด้วยอ่ะ
คนไหนชอบเปรี้ยวๆ กับหน่อไม้
เปรี้ยว ถ้าจะกินแบบเปรี้ยวๆ ต้องไม่ใส่พริก เนาะ ธรรมดา
ก็ดีมากแต่ถูกให้กระถางไปได้ไหม ตัวเนี้ยหายไหม เออ เดี๋ยวไปเงียบไปเอง เอาไปซื้อหมู ร้านมัน เออ
เหลือฟักทองไว้ให้หนูแก้เผ็ดด้วย
เอาอะไร
ฟักทองเหลือไว้ให้หนูแก้เผ็ดด้วย
ก็นั่นแหละ แล้วหมูเหรอ
มากินข้าวต่อ
เดี๋ยวมื้อยายจะไปต้มให้ใหม่
พอละ
ไฟยังไม่ดับ
มันก็เลือกแต่หมูไปกินข้าวก็เผ็ดมาใหม่
แม่เป็นไรอะ
ก็หนูไม่วางจักทีเนาะ
ก็มึงยังตักไม่ได้เลยอะ ให้ดูวางเลย
กูยังเลือกไม่ได้ตอนนี้เลยอะ
มือหนูสั่นแล้วอะ
ทำกินเลยเนี่ย
เออ เอาเผ็ดจริง
จำหึนแปลว่าอะไร ภาษาโคราชจำหึนว่ะ แก้มจำหึนนี่แปลว่าอะไร
ไหนดูน้องแก้ม
โกหกเหรอ
ไม่ใช่
แล้วก็ไม่รู้
จำหึนเหมือนก็ทำเชิงไหม
เอาอะไร
จำถึง
นั่นแหละ
บอกกินไม่ได้
หนูบอกตอนไหนหนูกินไม่ได้หนูกินได้
เอากินดูสักทีก่อนเดี๋ยวค่อยตักใหม่
แค่มัน ถ้าใส่พริกเย็บหม่อมแบบ อันเนี้ยเยอะๆแบบเนี้ย ไฟออกปาก
อืมค่ะ
ก็คือ
ขอน
ไม่อยาก เออแล้วหนูจะเอาก่อนนั้นอ่ะ
ปากเพิ่ง ปากเพิ่ง
แบบนี้นะ
พูดไปพูดมายายต้องให้หนูไปดู
ไปสักคนมายายเพิ่งดู แล้วไอ้ลุงอยู่ตรงนี้
เราไปไหนกันมืดมาหรอวะ
นี่หนูนวดขาให้แม่อยู่ นวดขาให้เจ้าของ
มาได้จ้ามากินข้าวกับพี่โยจะผัดหมูใส่หน่อไม้
นะ
เอา ขอบคุณกันไหนล่ะ
เออมาหลายกันมืดค่ำดำดึก
นอนด้วยนี่
อุ้ยมีขนม
มากับใครครับ
แม่
อืม
ว่าจะอย่าดื้อ
มายายแก่เพชรเบ่งเลย
ซื้อไหวเหรอ
นะครับ
กินข้าวเนี่ย
ให้กิน
หนูกินข้าวเนี่ย
ถามไหมล่ะ
กันนี่เหรอ
หนูจะกินไหวไหมลูก
ไม่ยอมแม่ก่อน
เอาหนู
ผมไปบอกแม่
หนูจะกินได้ไหมเนี่ยลูก เอาต้องเลือกให้
แล้วก็มุดนมหลาน
อืม เอาเลือกหนูให้
เดี๋ยวเรากินข้าวแป๊บเดียวบอกค่ะ เดี๋ยวไปนั่งกับยายดี
เดี๋ยวให้ร้านนั่นหิวเขาวให้กินก่อนจะนิด
น่าจะตรงนี้
หนูก็ให้ก่อน อืม
หลานชายยามกินข้าวด้วยด้วยจ้ะ
แม่
ไปก่อนเลยเดี๋ยวให้ยายหนิงไปส่งค่ะ
หลานชายหน่อย
เอานี่
หยุดยายแนน
เอาไรอีกลูก โอ้มันไม่ใช่ลูกพ่อก็หนูแก้ม
เลยอ่ะ
กินน้ำดูก่อนค่ะ
กินน้ำก็เลยลูก
ฟักทองนี่ฟักทอง
มันจะคงมันหายไปจ้ะ
ไม่ได้เพชร
แง่ โอ้จะหมุนใหญ่เลยดินี่
เห็นไหมเอาไปให้น้องกินไปก่อน
เอาเยอะไหมคะ
ว่า
ไม่เอาเลยใช่ไหม
ไม่เอาเยอะ
เดี๋ยวเนอะ วันหลังสีเขามาด้วยนะคะ เขาบ้านยายลืมจะมืดแล้วนะ
อร่อยไหม
เออ
ไปก่อนเลยแล้วไปส่ง
นอนอยู่แหละไม่
ซื้อกับเขา
กินข้าวนะกินข้าว
กินข้าวดี
เขาไหมเนี่ย
เขาไปตรงอะไรลูก
แล้วยายไปส่ง ยายไม่เอาไว้ดอกเรือแหละ
แล้วมานอนเหี่ยวหลุดบนยาย
รู้กะรู้มือให้ร้านหนึ่ง
อืม
ดูเสียง
เอาไอ้นี่ได้ไหมเราลูกเอาปักทองได้ไหม
เอาสิ
ไม่เอา น้องมาหนูน่ะลูกเอา
หนูบอกให้แม่เอาไปให้น้อง
อืม นี่ถ้าว่าเป็นของถูกใจที่ยังกันนี่แหละจ้ะ
เรียก
ถึงเพชรได้ก็สู้ นี่แสดงว่าถูกปาก
อ๋อ
อ๋อไม่มีตอนหมูเลย
สู้น้องเติร์ดก็ไปได้
อืม
นี่จักหน้ามาไว้
โอ้ยเขาดีนะ
เห็นอาหารหนาลอยแล้วนี่
ชอบจ้า
เบ็ดโชคกินเผ็ดๆเนี่ย
ว่าเอาว่ามาใส่ไข่หนู
อืม
อืม
กินมดทำไมกินน้ำมดทำไม
อ้าวก็บอกแล้วไปไกลๆก็กินให้หมดเอง
นี่ก็ผัดหมดจานแล้วนี่ต้มผักกับหมดจานแล้วจ้ะเนี่ย
จะไม่ให้ตัวกลมบล็อกกันได้ยังไง ทุกคน มีจะทำอะไรออกมาก็ไม่เหลือหนูจ้ะ
เดี๋ยวน้องเติร์ดกับผมบัก
อืมขนมเติร์ดมาอยู่นี่นานๆก็กลมเหมือนกันเลยลูกนี่
ทำได้ไม่ได้ดิกลมบัก
อืม
อะไรจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะก็พามาดูสูตรการผัดกะเพราหน่อไม้ดองของแมรี่นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ตักเลยจ้า